อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ยาริสโฉม Hammerhead
อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ยาริสโฉมแฮมเมอร์เฮดวันนี้นะคะน้องกางเต็นท์มีรถยาริสแฮชแบ็กมานำเสนอค่ะ ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะคุณพี่ค่ะมีให้เลือกทั้ง 4 สีด้วยกันค่ะคุณพี่โอ้โห สวยมากๆเลย รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ
FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เจอกับพี่มิ้นนะคะ จากเพชรยนต์เช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะน้องกางเต็นท์กับพี่มิ้นเนี่ยวันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะคุณพี่
ใช่แล้วค่ะ
ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคุณพี่
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมคันแรกกันเลยดีไหมน้องกางเต็นท์
ใช
ไป่เลยจ้า
นะ คันนี้สวยมากๆ
มา คันแรกคันนี้สีแดงสดใสใช่ไหมคะ
ใช่ เป็น Toyota Yaris นะโฉม New ตัว 1.2 Sport นะคะเป็นตัวประหยัดเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ปี 2023 และเลขไมล์น้อยค่ะพี่มิ้น
เท่าไหร่จ๊ะคันนี้
มาอยู่ที่ 18,000 เอง
18,000นะคะ เป็นตัวสปอร์ตนะคะ สีแดงสวยๆคันนี้นะคะสมด้านหน้าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมน้องกางเต็นท์
ใช่ และราคาเบาๆด้วยนะ
เท่าไหร่คะคันนี้
449,000 บาท
คันนี้นะคะใครสนใจนะคะห้ามพลาดเลยนะเดี๋ยวเราพาชมโฉมด้านหน้านิดนึงนะคะว่าตัวนี้เปลี่ยน minor change มาเป็นแบบไหนบ้างน้องกางเต็นท์
ด้านหน้านะคะที่เขาจะเรียกว่าโฉม Hammerhead นะคุณพี่เขาจะดีไซน์เหมือนฉลามหัวค้อนค่ะคุณพี่ไฟด้านหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์กระจังด้านหน้านะคะเป็นสีดำเงานะคะ piano black ค่ะพร้อมมีโครเมียมด้านล่างให้ด้วยคุณพี่การดีไซน์ที่สปอร์ตนะเท่มากเลยตัวนี้คล้ายๆตัว Yaris GR เลยนะ
ใช่แล้วค่ะตัวนี้ แถมล้อนะคะเป็นล้อเขาเรียกว่าเป็นล้อแม็กขอบ15มาให้เรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคันนี้นะคะดูสปอร์ตแน่นอนขับขี่สบายค่ะ
นะคะคุณพี่และให้ดูนะคะ ประตูทางด้านข้างค่ะคุณพี่ตรงนี้นะหนูให้ดูทั้งหมดโครงสร้างของตัวรถเลยค่ะเหลี่ยมสันตัวน็อตค่ะคุณพี่ทางฝั่งนี้ซ้ายมือนะคะไม่มีรอยขันไขหรือแกะแงะเลยคุณพี่สภาพเดิมสีแดงสวยๆนี่สังเกตได้ง่ายเลยนะคุณพี่นะ แล้วก็คุณพี่เห็นภายในไหมภายในพี่มิ้นเป็นยังไงบ้าง
นี่ภายในจะบอกว่าลูกค้าคะถึงแม้ว่าเป็นตัวสปอร์ตนั่งสบายมากๆสปอร์ตจริงๆคันนี้เป็นเบาะผ้านั่งสบายๆนะคะแต่ว่าสมด้านหน้านะคะดูดิหน้าจอจัดมาให้เต็มนะคะขนาดเป็น7นิ้วนะคะเกียร์หน้าฟังก์ชันที่พวงมาลัยจัดเต็มมาให้เช่นเดียวกันนะคะส่วนเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์แบบออโต้ให้เรียบร้อยนะคะเป็นเบรกมือแบบยังเป็นธรรมดาอยู่คันนี้สวยงามมาก
โอ้โห แต่ได้หน้าจอมาแล้วนะคุณพี่และให้ดูค่ะคุณพี่ค่ะที่นั่งด้านหลังนะคะตรงนี้ค่ะคุณพี่โอ้โหเบาะตึงๆฟูๆเลยอันนี้ที่เป็นเบาะผ้านะคะเป็นผ้าแบบผ้าหนังกลับนะตัวเนี้ยไม่เก็บความร้อนผ้ายางมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่รับประกันโครงสร้างตัวรถเลยนะไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED ค่ะคุณพี่สีสันดูสดใสมากนะคะตัวนี้นะคะ อ่ะ ปึ๊ นี่นะคะเต็นลืมบอกเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีกล้องถอยหลังให้นะ มีหน้าจอมาอย่างเดียวนะ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะคุณพี่โครงสร้างด้านหลังค่ะคุณพี่เห็นไหมก่อไฟนะ อันเดิมของโรงงานเลยนะ รถใช้งานแค่ปีเดียวเองเหลี่ยมสันตัวน็อตไม่มีรอยแกะหรือขันไขนะคะ นี่แล้วก็มีที่ปิดบังสัมภาระให้ด้วยนะ สามารถถอดออกได้นะพี่เบาะก็สามารถปรับพับลงไปได้นะคุณพี่นะเดี๋ยวกางเต็นท์จะมานำเสนอวิธีการพับเบาะของตัว Yaris 1.2 Sport ตัวนี้นะคะ คุณพี่ต้องปรับพับ 2 คนนะคะอะไร1 2 3นี่ ของเขาจะปรับพับลงไปราบเรียบนะทั้งแถบเลยนะคุณพี่คือเพื่อเพิ่มที่เก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นนะคุณพี่เห็นไหมกว้างขวางมากเลยนะ ใส่ของได้เยอะแยะเลย ถ้ารู้สึกว่าเกะกะก็สามารถถอดตรงนี้ออกไปได้นะคุณพี่เห็นไหม
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสปอร์ตไปเดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งคัน ที่เป็นตัวเหนือขึ้นมาจากตัวนี้บ้างดีกว่าไหมน้องกลางเต็นท์
1.2 Smart
ใช่แล้วเป็นตัวที่เหนือขึ้นมาจากตัวสปอร์ตนั่นคือสีเทาดำตรงนี้
ใช่ สีสวยมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวกลางค่ะคุณพี่ Toyota Yaris 1.2 ตัว Smart นะ คันนี้ก็เป็นปี 2023 และเลขไมล์น้อยเหมือนกันพี่มิ้น
ใช่ไหมคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
30,000 เท่านั้น warranty ศูนย์ยังไม่ขาดเลยนะคุณพี่นะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นโฉมปี 23 นะคะปีเดียวเองนะ
ใช่ และราคาก็เริ่ม step ขึ้นมานะ คันนี้อยู่ที่ 469,000 บาท
ใช่แล้วจะบอกว่าคันนี้นะคะ ราคาประหยัดกับกว่าป้ายแดงประมาณ 200,000 ด้วยกันนะ
โอ้โห คุ้มนะ
ลูกค้าคุ้มมากค่ะ มาดูตัวนี้
รถใช้งานมือเดียวแล้วก็คือการดีไซน์ด้านหน้าคล้ายๆกันเลยนะคะ สีเทาดำตรงนี้ไฟโปรเจคเตอร์ให้มาแล้วเหมือนกันนะคุณพี่กระจังด้านหน้าสีดำเงา piano black นะคะ แล้วก็มีโครเมียมด้านหน้าให้ด้วยค่ะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนมีพร้อมซื้อเข้าเพชรยนต์แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ และให้ดูหูกระจกคันนี้นะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ เห็นไหมคะ ที่เปิดประตูนะคะเป็น smart keyless ให้แล้ว โอ้โห แล้วภายในอย่างสวยพี่มิ้น
ภายในนะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ
โอ้โห
ตัวเมื่อกี้แล้วเนี่ยใช่เป็นเบาะหนังสีดำดูดิลายเขาดูสปอร์ตนะคะ
เบาะใหม่มาก
ตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ตัวนี้
ได้ค่ะพี่ค่ะและคันนี้นะที่แตกต่างจากคันเมื่อกี้นะคุณพี่พวงมาลัยเขาเป็นแบบหุ้มหนัง มี multifunction หน้าจอใหญ่ขึ้นมาหูจอใหญ่มากหนูนึกว่าเอา iPad มาตั้งคุณพี่ ฟิล์มตรงนี้เขายังไม่ได้ลอกออกเลยนะ ถ้าคุณพี่ออกรถคันนี้ไปนะ แนะนำให้ลอกฟิล์มออกนะ ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้ให้แล้วเกียร์ออโต้แบบ CVT คุณพี่ขับสนุกขับมันแน่นอนนะคะคุณพี่ค่ะสวยมากๆเลย สบายไหมคะ
ส่วนด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายมากๆนะคะ กว้างขวางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะบอกว่าด้านหลังเนี่ยเขามีฟังก์ชันเอาไว้ให้เสียบ USB ได้ด้วยนะ
ชาร์จแบตด้านหลังได้ด้วยเหรอ
ชาร์จแบต ใช่แล้วไม่ต้องไปแย่งกับข้างหน้าเลยนะคะคันนี้นะสบายมากๆแล้วที่สำคัญน้องกางเต็นท์เมื่อกี้นะคะแล้วพับเบาะแบบว่าเป็นแบบ
อือหือ อืม
แถบเดียวใช่ไหมตัวนี้ความพิเศษก็คือสามารถพับแยกได้อิสระ
อ่าฮะ โอ้ นั้นเริ่มเลยมาพับให้ดูเหรอคะ
เดี๋ยวลองพับให้ดู นะคะ ตัวนี้นะ
ด้านท้ายคุณพี่ตรงนี้นะ เต้นให้ดูกอไฟเหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหมคะ การดีไซน์ก็จะเป็นแบบไฟ LED นะคุณพี่ ตัวนี้นะ มีกล้องถอยมาให้นะคะ ของเดิมแท้จากศูนย์คันเมื่อกี้คือไม่ได้มีมานะคุณพี่นะ เห็นไหมคะ ของเดิมนะคุณพี่นะ และให้ดูค่ะคุณพี่ โอ้โห ถาดท้ายมีมาให้นะคะ ที่ปิดบังสัมภาระด้านท้าย แต่คันนี้ที่กางเต็นท์กับพี่มิ้นบอกนะคะ เบาะสามารถปรับพับแยกส่วนลงไปได้ 60-40 ค่ะคุณพี่
ใช่แล้วคันนี้
เผื่อสมมุติว่าตรงนี้พี่จะวางของแต่ฝั่งนี้อยากนั่งกัน3คนก็เอาเบาะตรงนี้ตั้งขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะ สามารถที่จะพับแยกได้โดยอิสระนะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว smart นะคะ
ย้ำราคาคันนี้กันอีกทีค่ะพี่ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Yaris 1.2 ตัวสมาร์ท ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท ผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้น
ใช่แล้วแล้วคันนี้จะบอกว่าเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 30,000 นิดๆเท่านั้นเองอะถ้าลูกค้าไม่ชอบสีเทาดำเรามีสีอื่นให้เลือกอีกไหม
30,000 นี่คันนี้
คันนี้ข้างๆเลย
ขายดีมาก สีขาวมุกจ้า ตัวนี้เป็นตัวสมาร์ทเหมือนกันแต่ได้ขาวมุกนะค่าสีนะ
ใช่แล้ว
คือราคาจะสูงมากกว่านะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ ตามที่รถป้ายแดงจะขายคือราคาจะแพงกว่าอยู่แล้วประมาณ 8,000 ถึง 10,000 อยู่แล้วของทุกเฉดสีนะคะคันนี้นะคะ
โอ้โห แต่คันนี้เป็นยังไงพี่
คันนี้เป็นโฉมปี 2023 เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาท เลขไมล์เท่าไหร่รู้ไหมน้องกลางเต็นท์
เท่าไหร่จ๊ะ
เมื่อกี้ว่าต่ำแล้วคันนี้ 28,000 เท่านั้นเอง
โอ้โห ไม่ 28,000 warranty ศูนย์ก็ยังไม่ขาดแน่นอนนะคะเข้าเช็คระยะก็คือไม่เสียค่าแรง
ใช่แล้วยังอยู่ใน warranty ไม่เสียค่าแรงนะคะคันนี้เหมือนได้รถป้ายแดงอ่ะ
ป้ายทะเบียนอันนี้คุณพี่เห็นเป็นป้ายเชียงใหม่นะคะ
พาชม
เราเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ทุกคันนะคะ แล้วก็รับประกัน อันนี้ไม่ใช่รถเชียงใหม่น้ำท่วมนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะพี่ หนูตรวจเจอหนูรับซื้อเต็มคืนเต็มจำนวนเลยนะคุณพี่นะ คันนี้สวยมากๆเลยสีขาวมุกดักค่าเมสีเขาแบบเป็นประกายเลยนะคุณพี่ตัวเมทัลลิกเขา
ใช่แล้วค่ะคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสีขาวมุกนะคะไฟด้านหน้าเป็น LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะโฉม ปีใหม่ปี 2023 เป็น Minor Change นะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันบ้างน้องกลางเต็นท์
โอเคนะด้านในนะคะตรงนี้ นะพี่มิ้นด้านหน้านั่งเป็นยังไงบ้าง
ด้านในนะคะจะบอกว่าตัวนี้นะคะอย่างเคยนะคะตัวนี้เป็นระบบสปูต ขอโทษค่ะเป็นระบบ
พุชสตาร์ท
push start ให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะแล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะคอนโซลด้านหน้ามีจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้ว
คล้ายๆกับคันเทาดำเลยเนาะ
ใช่แล้วหน้าจอนี่เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android ได้ด้วยนะคันนี้นะคะ ด้านหลังเป็นไงบ้างคะ
ลองสตาร์ทหน่อยไหม
เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะคะ
กุญแจอยู่ข้างหน้าโอเค
นี่นะคะโฉมด้านหน้านะคะเครื่องนิ่งมากอันนี้สำหรับลูกค้าที่แบบชอบทรงสปอร์ตสปอร์ตนะขับสบายบอกเลยแล้วก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนอัตราความประหยัดน้ำมันของเจ้าตัว
เครื่องเงียบมากพี่มิ้น
Yaris ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่น้องเต็น
23 กิโลลิตรค่ะโอ้โหพี่
ใช่แล้วค่ะอันนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่าสามารถที่จะดูเส้นทางการเดินทางได้เลยนะ
ใช่นะพี่จอใหญ่มาก
นะคะ จอใหญ่มากตัวนี้นะคะจอน่าจะขนาดที่8นิ้วนะคะแต่ถ้าตัวสปอร์ตจะอยู่ที่ประมาณ7นิ้วเนาะ
ต่างกันอยู่นิดนึงพี่
กว้างขึ้นใช่ เดี๋ยวดูไฟด้านในนิดนึง ตรงนี้ไฟจะเป็นแบบ warm ๆนะคะ จะไม่ใช่แบบ LED นะคะ เพราะอะไรรู้ปะเอาไว้เผื่อว่าถนอมสายตาเนาะถ้าว่ามันสว่างเกินไปเวลาขับรถ
อ๋อเวลาขับตอนกลางคืนใช่ไหมเปิดสว่างเกินไป
ใช่แล้ว ด้านหลังเป็นยังไงบ้างน้องกางเต็นท์
คือเอาง่ายๆว่าถึงหนูจะอ้วนนะแต่หนูก็นอนสบาย นอนสบายเลยจริงๆคือเบาะ
รับ จะบอกว่ารับน้ำหนักได้เยอะ ใช่คันนี้นะคะ เป็นตัว smart เหมือนกันนั่งสบายนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่ามีครอบครัวขนาดเล็กนะคะ เป็นรถยนต์ 5 ที่นั่งขนาดเล็กนะคะอีโคคาร์สบายๆ ไม่ใช่ว่าจะแคบนะ กว้างมากๆนะคันนี้
กว้างมากค่ะพี่นะคันนี้นะเติมน้ำมันเต็มถังนะกลางเต็นท์เคยใช้ก็เต็มที่ประมาณพันเดียวเอาอยู่เลยรู้เรื่อง
ใช่แล้วค่ะคันนี้นะ
นะคุณพี่ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับคันสีเทาดำนะคุณพี่โครงสร้างเดิมเหมือนกันไฟท้ายไม่มีการเปลี่ยนมานะคะรอยบุบลักยิ้มคันนี้ก็ไม่มีค่ะคุณพี่และที่เก็บสัมภาระของเขานะคะเบาะนะก็สามารถปรับพับแยกส่วนได้ 60-40 นะตัวนี้
มาดูว่าภายตรงด้านล่างเขามีอะไรให้บ้าง
เขาไม่มียางอะไหล่แต่เขามีปั๊มลมให้นะมีปั๊มลมแถมมาให้อันนี้แถมจากป้ายแดงเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วรถปีใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะคะ จะไม่มียางอะไหล่ให้แล้วนะ จะเป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้
ก็มันหนักไงพี่นะไม่งั้นจะเรียกเป็นอีโค
ใช่ไหม จริงๆไม่ต้องบรรทุกนะ มีแบบว่าใช้ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน
และเรายังมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงแถมให้คุณพี่ด้วย
ใช่แล้ว
1 ปี
1 ปีนะคะ ออกรถกับเพชรยนต์ของเรานะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะ
ค่ะพี่ยางแบนปุ๊บก็จะมีรถสไลด์ไปรับคุณพี่ถึงที่เลยนะและก็มาส่วนคันนี้อันนี้ก็โหพี่มิ้นหนูบอกเลย
อีกหนึ่งทางเลือก
พรีเมียมสุดๆและคันนี้ไมล์น้อยกว่าพี่คันอื่นเขาเลย
สีดำหล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบสีขาวไม่ชอบสีแดง จบที่คันนี้สีดำนะคะเป็นโฉม
อ่ะ
2023 เหมือนกันนะคะ คันนี้จะบอกว่าเหมือนได้ป้ายแดงเลขไมล์อยู่ที่
5,000
5,000 เท่านั้นเอง
พี่ขาถามหน่อยหนูว่าเขาเอารถคันนี้มาจากโรงงานผลิตแล้วก็มาจอดที่เพชรยนต์เลยนะเพราะไมล์น้อยมาก
ใช่ แล้วจะ บอกว่าราคาก็คือ ไม่ได้ต่างกับตัวที่เรารีวิวเลยนะ ตัวนี้ราคาที่ 479,000 บาทเท่านั้นเอง
เท่ากับคันสีขาวเลยแล้วพี่ขาคุ้มค่าตรงที่การใช้งานน้อยพี่จะไปเข้าเช็คระยะที่10,000 กิโลคือได้เลยเข้าศูนย์ได้ปกติพี่มีรู้ไหมคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์มาแล้วนะคะ
เรียบร้อยและที่อีกอย่างนึงก็คือว่ายังอยู่ในวารันตีของศูนย์โตโยต้าแน่นอนค่ะ
นะการดีไซน์ที่เหมือนกันเลยไฟหน้าตัวนี้นะคุณพี่นะโฉบเฉี่ยวเหมือนกันไฟ daytime มีมาให้นะแล้วคือเป็นสีดำล้วนรอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยค่ะคุณพี่
คันนี้นะคะเดี๋ยวเราพาชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ
นะ
ของเจ้าตัวยาริสแฮชแบ็กตัวนี้นะคะ เปิดง่ายมากเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดคนเดียวได้อะคำตรงนี้นะคะ นี่ไม่ใช่รถป้ายแดงนะ ให้ดูเป็น
ในส่วนของห้องเครื่องนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ VVTi ค่ะคุณพี่เป็นแบบ Eco Car ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะตัวเครื่องนะสภาพเดิมรอยคราบสนิมคราบน้ำมันไม่มีนะคะ นะเลขเครื่องยังอยู่ครบค่ะคุณพี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วโครงสร้างเดิมนะให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตทางด้านซ้ายมือของกลางเต็นท์ฮะตัวน็อตไม่มีรอยแกะหรือขันไขเลยนะคะเหลี่ยมคมกริบเลยค่ะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมไม่มีการพ่นเคลือบทำสีมานะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกค่ะตำแหน่งตัวน็อตนะอยู่ครบทุกตัวเลยนะคุณพี่นะนี่แล้วบอกเลยแบตเตอรี่เพิ่งจะใช้งานเพิ่งจะเปลี่ยนเองนะคะไม่หมดอายุแน่นอนพี่ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะจัดไฟแนนซ์ผ่านพี่รับรถขับรถกลับบ้านได้เลยนะคันนี้
ใช่แล้วเหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้เลยนะคะคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ 5,000 เท่านั้นน้องกลางเต็นท์
และดูฝากระโปรงพี่คะแผงกันความร้อนคือใหม่กิฟใหม่เลย
คือจะบอกว่าป้ายโลโก้ยังติดอยู่เลยนะคะจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคันนี้รับประกัน
ใช่
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะคันนี้นะ
เราลงสัญญาซื้อขายด้วยพี่นะคุณพี่นะเดี๋ยวพาไปดูคันสีขาวคันถัดไปเลยนะคะ
ใช่แล้ว
พี่มินเดี๋ยวดึงให้หน่อย
เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้
ให้ดูอันนี้โครงสร้างป้ายเชียงใหม่บางท่านนะกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหนูให้ดูห้องเครื่องนะคุณพี่อันเนี้ยเรา ย้อมกันไม่ได้อยู่แล้วนะนี่ให้ดูหูสภาพเครื่องพี่ขาถ้าเป็นรถจมน้ำจะไม่ใช่สภาพนี้คุณพี่รอยคราบสนิมคราบน้ำมันไม่มีสภาพเครื่องคือใหม่กิฟนะคุณพี่นะนี่ให้ดูจากโครงสร้างเลยไม่มีการพ่นทำสีมานะเหลี่ยมสันตัวน็อตคมกิฟทุกตัวเลยนะคุณพี่นะนี่ค่ะจุดเม็ดอาร์การผลิตจากโรงงานยังอยู่ค่ะถ้ามีการทำสีนะก็จะเป็นเหมือนแบบเม็ดสีที่เคลื่อนออกมานะคุณพี่นะนี่คานเดิมๆค่ะคุณพี่แบตเตอรี่ก็เป็นลูกใหม่อยู่เลยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วพี่เข้าเช็คระยะคันนี้อีกรอบหนึ่งก็น่าจะประมาณ 30,000 กว่าๆนะคุณพี่เรามีระบบการแจ้งเตือนเขาเรียกว่าแอปอะไรนะ
แอป T-Connect ของทางระบบ Toyota นะคะที่จะเชื่อมต่อเข้าตัวรถกับมือถือของลูกค้านะคะเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่งนะคะคันนี้นะบอกเลยว่ารถยังอยู่ใน
ใช่
warranty ศูนย์ลูกค้าออกไปก็มั่นใจนะคะคันนี้
ใช่ค่ะคุณพี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีก2คันนะว่าสภาพเครื่องเป็นยังไงนะคุณพี่นะ มา
เราเพิ่มความเชื่อมั่นความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะว่า
กริบ
รถเรา
ทุกคัน
ใช่แล้วค่ะ
นี่
นี่
นะสภาพเครื่องตัวนี้นะคะเครื่องเดิมเครื่องเดียวกันคุณพี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยกางเต็นท์ให้ดูเลยนะคะตรงนี้นะคะสีน้ำมันเครื่องไม่มีขาดของพี่ยังเป็นสีน้ำตาลทองทองอยู่เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องไม่มีเปลี่ยนจะเป็นสีดำนะพี่อันนี้คือเปลี่ยนมาแล้วใหม่กิฟนะคะพี่ดูต้องบอกว่าล้นๆจุกๆเลยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
นะ อันนี้เครื่องเดิมเลขเครื่องอยู่จุดแต้มนะ QC จากโรงงานตรงตามตำแหน่งตัวน็อตทุกตัวนะคะว่าเขาไม่มีการขันออกหรือถอดออกนะพี่นะ โครงสร้างเดิมจริงๆเลยนะแล้วก็เหลี่ยมสันตัวน็อตตรงนี้ถ้าเป็นสีเทาดำนะคะก็จะเป็นเนี่ยโทนสีนี้ตัวน็อตไม่มีรอยแกะค่ะคุณพี่นี่
คือรถสภาพเดิมๆนะคะคันนี้นะคะไม่มีการจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำหนักแน่นอนนะคะเราการันตีใช่
เห็นไหม ถูก ใหม่เลยใหม่เลยอันนี้เพื่อเป็นตัวเลือกอันนี้มีมาให้เลือกหลายสีนะ
เราพาชมอีกคันนึงนะเราพาชมนะคะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้านะคะ
สีแดง คันนี้ ยิ่งดูออกง่ายพี่เพราะว่าสีเขาทำยากมาก
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นสีพิเศษนะคะสีแดงเนาะ
นี่นะคุณพี่สภาพเครื่องคันนี้ก็ใหม่กิฟนะคะคุณพี่ขาตัวนี้นะเขาไม่ได้มีแผงกันความร้อนมานะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้น
ใช่แล้ว
นะไม่ได้มีแถมมาให้นะคุณพี่แล้วก็คุณพี่ค่ะสภาพเครื่องเดิมๆเลยนะคะนี่ไม่มีพวกคราบสนิมคราบน้ำมันตำแหน่งตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวเลขเครื่องนะคะมีมาให้พร้อมเลยนะคะพวกของเหลวภายในนะคะกางเต็นท์ตรวจสอบดูแลให้ค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตอนที่คุณพี่รับรถออกไปนะพี่นะ
ใช่แล้วค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะไม่ดูแลหรือว่ารับประกันให้ลูกค้านะคะอย่างน้อยลูกค้าออกรถที่เพชรยนต์เราไปเรามีการันตีให้กี่วันคะน้องกางเต็นท์
30 วันหลังจากล้อหมุนไปและก็รถของเราตรวจสอบคุณภาพรถมาแล้วนะกว่า
ใช่แล้วค่ะ นะ
274 จุดด้วยกันค่ะนั่นคือแคมเปญรถโดนใจนะคุณพี่นะไปดูได้เลยพิมพ์เข้าไปนะคุณพี่มีข้อมูลตัวรถทุกคันค่ะคุณพี่ว่าเรารับประกันว่ารถที่เราเอาเข้ามาเนี่ยคือคัดเกรดนะคะคุณพี่พรีเมียมแน่นอนค่ะคุณพี่
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะเจ้าตัวยาริสที่เราได้รีวิว วันนี้นะคะสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้
ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ
ด้านล่างนี้เลยนะคะสามารถที่จะ ติดต่อสอบถามพวกเราได้
พี่มิ้นหรือว่ากางเต็นท์ก็ได้บอกว่าดูคลิปน้องกางเต็นท์กับพี่มิ้นมานะคะเราจะได้คุยกันถูกคอนะคุณพี่นะอ่ะสำหรับคนนี้นะคะพี่อย่าลืมกดติดตามกด
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะให้กางเต็นท์กับพี่มิ้นนะคะมารีวิวรถเข้าใหม่ในครั้งถัดไปนะคะเดี๋ยวรอชมในคลิปถัดไปเลยสำหรับวันนี้นะคะกางเต็นท์กับพี่มิ้นก็
ใช่แล้วค่ะ เราทั้งสองคน
ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะและเจอใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย